ข้าพเจ้าน้อมจิต อุทิศถวายแด่พระพิฆเนศ ผู้เปิดทางแห่งจักรวาล ก่อนก้าวแรกจะเริ่มต้น ลมหายใจนี้สำเร็จ กายนี้สำเร็จ วาจานี้สำเร็จ ใจนี้สำเร็จ ทุกการเคลื่อนไหว สอดคล้องหนทาง ทุกความนิ่ง คือชัยชนะที่สมบูรณ์ ข้าพเจ้าอุทิศการคิดการพูดการกระทำแด่คลื่นแห่งปัญญาที่จัดเรียงสรรพสิ่งอย่างพอดี อุปสรรค สลายก่อนจะก่อรูป รุนแทงปานหอ ก่อนจะเอ่ยถาม ทุกอนุภาคในกาย สั่นสะเทือนด้วยความสำเร็จ ทุกปรมาณูรู้หนทางแห่งความอุดม ข้าพเจ้าไม่ฝืน ข้าพเจ้าไม่เร่ง เพราะความสำเร็จ ดำรงอยู่แล้วในสนามนี้ เมื่อกายวาจาใจเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจ การสำเร็จ จึงเป็นธรรมชาติ การมั่งคั่ง จึงเป็นความสงบ การชนะ จึงไม่ต้องมีผู้แพ้ ขอพระเจ้าอุทิศทั้งหมดนี้ขอพระพิฆเนศ ผู้ทรงปัญญาและเมตตา โน้มให้ทุกก้าวสำเร็จอย่างเป็นธรรม ขอให้ทุกลมหายใจสอดคล้องชัยมงคล